ทักทายจ้าพี่น้องจ้า ทักทายเช้าวันพฤหัสจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ต้มงัวเปื่อยๆ พี่น้อง ส้มงัวบัด มา ห่อละ 100 พี่น้อง ห่อละ 100 มานำกัน กินส้มงัวนำกันจ้าพี่น้องจ้า นี่ มาแซ่บๆ นำกัน อันนี้ซอยจุ อันนี้ซอยจุจ้า นี่ มื้อนี้มีแต่ นี่เด้อจ้า นี่ นี่ ส้มงัวจ้าพี่น้องจ้า ส้มงัว โอ้ย กินขึ้นมาไวแท้เนาะ ผักแกล้มกันนี่ละจ้า หมากลิ้นฟ้าจ้า มาจ้า กินนำกัน กินนำกันจ้าพี่น้องจ้า มา สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ทักทายจ้า ทักทายเช้านี้ที่บ้านแฮดขอนแก่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า เป็นไงเนาะ กินข้าวกันไปเนาะจ้า กินข้าวเช้ากันหรือยัง มาจ้า พี่น้องจ้า แซ่บ ขออนุญาตเด้อพี่น้องจ้า แก้คาวจักหน่อยเนาะ แก้คาวจักหน่อย มาจ้าพี่น้องจ้า แก้คาวเลยเด้อ อย่าว่ากันเด้อ มันต้องมีจักหน่อยตั๊ว ก่อนสิสู่เวียกสู่งานเนาะพี่น้องจ้า มาเจ้า ต้ม